สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อจ้า มื้อนี้แม่ดาวได้ชวนอีนางอีท้าวพากันมาปูสาดหลบแดดใต้ต้นไม้ใหญ่ มากินข้าวเที่ยงกันเด้อพี่น้องเอ๋ย หลังจากยายแนวอยู่แนวกิน ก็ได้เวลากินถอนตัวพี่น้อง มื้อนี้มีอิหยังมากินแหน่ อ๋อ มีเฟรนช์ฟรายของมักอีท้าวจ้ะ ยำบ๊วยบ๊วย แล้วก็มี แล้วก็มีไก่ทอดข้าวเหนียว ส่วนอีนางได้ขนมจีนน้ำยา เอ้า อีนางอยากอายกล้อง ข้าวเที่ยงอีนางเด้อพี่น้องเอ้ย ขนมเส้นน้ำยา กินเอาแห้งก่อนไปเปิดหมวกเด้อจ้า ซิมแล้วก็ส่งสิติดใจ ขนมเส้นน้ำยาร้านนี้อีนางบอกแซ่บหลาย กินประจำเลยจ้ะ มายามใด อืม ส่วนอีท้าวก็ นำข้าวเหนียวไก่ทอดต่อ อืม ข้าวเหนียว อ่า ชานม โอ้ย หวานชื่นใจ ลองดูดเบิ่งจวบจวบจวบ อืม ส่วนอีท้าวก็กิน พู้น ท่ากัดข้าวเหนียวเพิ่น อ่า กินข้าวเหนียวกับไอ้เฟรนช์ฟรายเด้อจ้ะพี่น้อง กินหยังก็แซ่บพู้น แฮ่งเว้าแฮ่งกินแฮ่งหยำใส่ คิดพ้อแต่กี้มากินข้าวใต้ต้นไม้ ส่ำพาลูกมากินข้าวป่า สร้างบรรยากาศให้มันคือจั่งบ้านเรา โอ้ คิดฮอดบ้านหลายเด้ หลังจากเติมพลังกินข้าวจนอิ่มจนแน่นท้องแล้ว ก็ได้เวลาที่อีนางจะต้องมาทำการแสดงเปิดหมวกเพื่อหาทุนการศึกษา อยู่ตลาดนัดข้างวัดท่ากระบือเด้อจ้า แดดก็ร้อนร้อนพี่น้องเอ๋ย ร้อนว่าแม่นตับสิแตก ส่วนอีท้าวกินข้าวอิ่มแล้วก็ต่อด้วยของหวาน โอ้ สิบ่อ้วนได้จั่งใดน้อพี่น้องเอ๋ย กิน กินจับจับแจบแจบ กินแบบนี้อยู่เบิดมื้อเบิดเว็นพี่น้องเอ๋ย หิวได้ตลอดเวลา แต่ละมื้อเวียกเพิ่นก็มีตั้งแต่กิน แล้วก็นอนเท่านั้นตั่วพี่น้องเอ๋ย แล้วก็หาแล่นเล่นตามประสาคนขี้ดื้อเด้อจ้า ยิ้มรอเอาใจแม่ยกนิ้วโป้งให้พร้อม เทื่อหน้าเอาถ้วยใหญ่กว่าเก่าเด้อครับผม หลังจากกินข้าวอิ่มกินของหวานแล้ว อีท้าวก็ได้เวลามาเล่น นั่งเล่นอยู่ใต้ร่มไม้คือเก่าพี่น้องเอ๋ย สงสัยเพิ่นสิแน่นท้องเติบอยู่ กินเข้าไปหลายอย่าง ต้องหาแนวมาเล่นเพื่อปลดปล่อยพลังงานเนาะจ้ะ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า อีท้าวก็มีเสียงเพลงม่วนๆมาฝาก ขอให้ทุกท่านมีความสุขกันสู่ผู้สู่คนเด้อจ้า
โลไม่โลไม่โลไม่โลโลไม่โลไม่โลไม่โลโลเป็นเม โลว่าเด เริ่มเปิดดีชีวิตดีดี สิได้เข้าโรงเรียนเราดิ ยังร้องเพลงนี่มา A B C D E F G N E T N D E V S Seven eight no my no my no my
โอ้ยฟังแล้วเป็นตาอยากหัวเนาะ
no my day D.